ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มหกรรมสมุนไพรและอาหารครั้งที่ สาม นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธมูลนิธิมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่ สอง แล้วนะคะ ที่เราได้มาจัดบูธที่มูลนิธิเพื่อผู้บริมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเราได้มาจัดบูธที่งานมหกรรมสมุนไพรและอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ภายในบูธของเรามีซุ้มอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หน้า ซุ้มฉลาดซื้อนะคะ วันนี้ฉลาดซื้อมีอะไรมาจัดนิทรรศการบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉลาดซื้อนะคะ เราก็มีหนังสือรวมผลทดสอบนะคะ แล้วก็มีนิตยสารที่เราจำหน่ายเป็น รายเดือนนะคะ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปอ่านออนไลน์ก็ได้ หรือสนใจตัวเล่มก็ได้ แล้วก็มีทางด้านหลังนะคะ เป็นนิทรรศการของฉลาดซื้อนะคะที่ผ่านมา ถ้ายัง ไม่มีธุระที่ไหนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ยังทันนะคะ มาเที่ยวงานได้พบกับฉลาดซื้อได้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เราไปดูนิทรรศการกันนะคะว่านิทรรศการของฉลาดซื้อนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ
ช่วยในการบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่เพื่อการประโยชน์อย่างแท้จริง
นี่ค่ะเป็นนิทรรศการอะไรคะพี่ทัศน์
อันนี้เราทดสอบโลหะหนักนะคะ แคดเมียมกับตะกั่วในช็อกโกแลตนะคะ ก็เพราะว่ามีการปนเปื้อนอยู่แต่ในปริมาณที่ไม่เกินมาตรฐานนะคะ แต่ว่ามาตรฐานในประเทศของแคดเมียมเนี่ยยังไม่มี แต่มาตรฐานของตะกั่วเนี่ยมีอยู่ แต่ว่าก็มีถ้าเป็นคนทั่วไปทานก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เท่านั้นเอง
อันนี้เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ ช็อกโกแลตเป็นโลหะหนักนะคะ อีกอันนึงค่ะ อันนี้เป็นสารกันบูดนะคะ สารกันบูด อันนี้เป็น น้ำพริกหนุ่มนะคะ เป็นสารกันบูดคือเราทดลองน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมคะ ทดสอบน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมคะพี่รัตค่ะ แล้วอีกอันนึงเป็นอะไรคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ใช่ไหมคะเนื้อไก่
ใช่ค่ะ เป็นยาปฏิชีวนะในเนื้อไก่นะคะ
เนื้อไก่
ทดสอบในอกไก่กับเครื่องในไก่ค่ะ ก็พบอยู่นะคะ มีตกตกมาตรฐานอยู่ห้าตัวอย่างจากหกสิบกว่าตัวอย่างนะคะ
ขอบคุณพี่ทัศน์มากนะคะ นี่คือ ซุ้มของฉลาดซื้อนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถมาที่ซุ้มนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีเสื้อนะคะ แล้วก็กระเป๋าของฉลาดซื้อนะคะ ขายด้วยนะคะ
อันนี้เป็นของ เป็นของที่เราทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนองค์กรนะคะ เพราะว่ามูลนิธิเราไม่ได้รับสปอนเซอร์ในการทำหนังสือหรือว่าทำกิจกรรมนะคะ มีเพียงรับโครงการของสสสแล้วก็มีจำหน่ายเสื้อผ้า แล้วก็มีจำหน่ายถุงผ้านะคะ เพื่อเป็นกิจกรรมสำหรับ ช่วยเหลือผู้บริโภคทั่วไปค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ทันมากนะคะ นี่คือถ้าใครสนใจนะคะ เรื่องการทดสอบอาหารก็มาที่ซุ้มฉลาดซื้อได้ค่ะ อยู่ที่ตรงบูธมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปค่ะว่าในบูธของเรามีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะบูธของเรานะคะ ก็จะมีซุ้มกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ เป็นการทดสอบ เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆกันว่าทดสอบอะไรบ้างค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ผมอะฮะ ธนกรครับ
ค่ะพี่ๆมาจากที่ไหนกันคะ
จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
เอ่อตอนนี้คือพี่นำอะไรมาทดสอบหรือว่าเอาเครื่องมืออะไรมาทดสอบบ้าง
คือว่าถ้าประชาชนเข้ามา ในงานนี้ก็เข้ามาตรวจยาได้ครับว่ามีสเตียรอยด์หรือเปล่าแล้วก็แล้วก็มีตรวจครีมด้วยครับ
มีตรวจเครื่องสำอางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สามารถเอาเครื่องสำอางแบบไหนมาตรวจได้บ้างหรือว่าทุกแบบ
ก็พวกครีมพวกนี้ครับก็ตรวจได้หมด
ตรวจได้หมดเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามา สถานีทดสอบนะคะ ได้ค่ะ เอาครีมนะคะ หรือว่าเอา ยามาทดสอบได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานีต่อไปนะคะ คือสถานีอะไรคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือสถานีอะไรคะ
ร้องทุกข์อย.ค่ะ
อย.นะคะ ร้องทุกข์นี่คือต้องมายังไงหรือว่าทำยังไงบ้างคะที่เราจะสามารถมาร้องทุกข์เรื่องอะไรได้บ้าง
ก็ส่วนใหญ่นะคะหลักๆก็จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะ อาหารยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน เช่นน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นนะคะ ยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์ต่างๆ ค่ะ ก็สามารถมาร้องเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพ หรือว่าเรื่องของตัวโฆษณาค่ะ
อันนี้ก็คือมีคู่มือแจกเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือนี่พี่ๆเขาเอาคู่มือฉบับผู้บริโภคมาแจกด้วยนะคะ คือถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาที่ซุ้มของอย.ได้นะคะ แล้วก็มีอีกซุ้มหนึ่งที่ร้องเรียนขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ มีอีกซุ้มหนึ่งที่รับเรื่องร้องเรียนใช่ไหมคะ มามาจากที่ไหนคะ
อ่ามาจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคครับ ครับ อ่ารับเรื่องร้องเรียนอ่าทุกด้านของอ่าปัญหาของผู้บริโภคครับผมมาในงานนี้ก็ลงทะเบียนแล้วก็ได้นำเอกสารในการร้องทุกข์อย่างไรให้ได้ผลในการจัดเตรียมเอกสารหลักฐานที่เราจะร้องเรียนพร้อมกับ หนังสือหนึ่งเล่มเป็นหนังสือข้อมูลความรู้ในการสุ่มตรวจสินค้าและบริการที่มีวางขายตามท้องตลาด ว่ามีอ่าผลิตภัณฑ์ถูกต้องตามแบบที่กำหนดหรือเปล่าครับ เฉพาะในงานนี้ฟรี
ฟรีเลยเหรอคะ
ฟรีลงทะเบียนแล้วได้ฟรี
ค่ะ แล้วตอนนี้มีคนมาร้องเรียนเยอะไหมคะ
อ่ามาลงชื่อรับหนังสือเยอะ แต่ร้องเรียนมีแต่ร้องเรียนความสุขทุกข์ยังไม่มี
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าในบูธมูลนิธิของเรามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะนี่ก็คือเราก็จะเดินมาเจอนะคะ ป้ายนะคะ คือจะให้ความรู้เรื่องอาหารเสริมลด ความอ้วนนะคะ แล้วก็ช่องทางการร้องเรียนกับอย.นะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ เรามีอีก ซุ้มหนึ่งนะคะ ในบูธของเราก็คือจะเป็นซุ้มโซล่าเดอใช่ไหมคะโซล่าเดอค่ะ ก็คือจะหมายถึงเรื่องของโซลาร์เซลล์นะคะ นี่คือโซลาร์เซลล์นะคะ เดี๋ยว
โซลาเด้อ
โซลาเดอค่ะต้องเดอเลยเหรอคะ
เด้อเด้อ
เดอเดอ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
อ่ะอันนี้สวัสดีค่ะพี่อะไรคะ
พี่ไก่จ้า
พี่ไก่จ้ะพี่ไก่ซุ้มอะไรคะโซล่า
จ้า ซุ้มโซลาเดอร์
โซล่าเดอภาษาอีสานเหรอ
ใช่
โซล่าเดอโซล่าเดอ
ภาษาอังกฤษก็จะเป็นโซลาเดอร์
โซล่าเดอ
เอ่ออ่านดูสิแต่ว่าถ้าถ้าพูดเป็นภาษาอีสานหรือภาษาไทยก็จะเป็นโซลาเดอร์
โอเคค่ะซุ้มพี่ไก่มีอะไรบ้างคะ
<laughs> ซุ้มพี่หลักๆก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมด
โซลาร์เซลล์ทั้งหมด
ใช่ นะ
ถ้าใครสนใจก็สามารถมาที่นี่ได้โซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใครสนใจก็มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันได้ครับหรือให้ ออกแบบระบบให้ได้นะครับ อันนี้กำลังคำนวณระบบที่เกาะสมุยให้เขาอยู่ ครับมา
อันนี้เป็นอะไรบ้างคะเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้เป็นระบบปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำก็จะมี ดี ซี ตรงตัวนี้คือ ดี ซี ตรงอันนี้เป็นปั๊ม submerse สำหรับบ่อน้ำลึก คือจุ่มลงไปในบ่อบาดาลอันนี้คือทิ้งลงไปในบ่อเลย นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็น ดี ซี ตรงนะครับก็จะมีบล็อก control มีชุดควบคุมมันของมันนะครับตัวนี้จะต่อจากแผงโซล่าโดยตรง ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม submerse เอ ซี ดี ซี ต่อตรงเหมือนกันใช้ไฟบ้านก็ได้ใช้ไฟโซล่าเซลล์ก็ได้ ตัวนี้เป็น เอ ซี สามเฟส สามร้อยแปดสิบโวลต์ซึ่งถ้าทำโซลาร์เซลล์ถ้าใช้ปั๊ม เอ ซี เนี่ยเขาจะใช้ปั๊มปั๊มไฟสามเฟส เพราะว่ามันจะใช้แผงน้อยกว่า single phase ถ้าไฟบ้านคือไฟ single phase ไฟเฟสเดียวอ่ะใช่นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของคนไทยที่ทำนะครับเป็น hybrid on off grid เจ็บเจ็บหัวอีกแล้ว พี่พูดบางทีพี่ก็ยังงงนะ <laughs> hybrid on off grid นะครับ อ่าก็คือว่าผสมไฟเมื่อไฟพอจากโซลาร์เซลล์จะตัดไฟการไฟฟ้าทิ้ง เอาไฟการไฟฟ้าไว้เป็นสำรองถ้าไฟโซลาร์เซลล์ลดจะดึงไฟการไฟฟ้ามาใช้ให้เต็ม เต็ม load ที่ต้องการใช้ก็ทำให้เครื่องใช้เราไม่มีปัญหาเรื่องไฟนอกจากไฟเขาดับ นอกจากการไฟฟ้าดับนะครับพวกนี้จะเป็น hybrid on off grid อันนี้สำหรับปั๊มน้ำแล้วอันนี้ก็จะเป็นสำหรับแอร์ ใช่ ปั๊มไอเป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับแอร์นะครับ แต่ว่าเหมาะกับใช้กลางวันนะครับพวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับใช้กลางวันเหมาะกับสำนักงาน ใช่ครับเพราะว่ากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์นะครับก็เลยไม่เหมาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊ม ดี ซี ตรงต่อตรงใช้ในการเกษตรนะครับ ใช้ในบ้าน ใช่ พวกนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์จับยึดนะครับ ก็จะมีเป็นพวก mounting มีราง มี hook มี end clamp mid clamp อุปกรณ์ทุกอย่างจะเป็นสเตนเลสกับอลูมิเนียม เป็นอุปกรณ์ปลอดสนิม นะครับ เพราะว่าแผงมันอายุ ยี่สิบห้า ปี อายุประกันนะ อายุการประกัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี การใช้งานใช้ได้มากกว่า สามสิบ ปี นะครับ ใช่ ประหยัดไม่ประหยัดอยู่กับคนใช้อีกแหละ คือมันไม่ได้ประหยัดแต่มันมาช่วยลดไฟเหมือนเรามีโรงงานไฟฟ้าเอง อย่างที่โรงพยาบาลชนะไม่ได้ประหยัดประหยัดการใช้ไฟลงนะ ไม่ได้ลดกำลังการใช้ไฟลง แต่ว่าโซลาร์เซลล์มันไปตอบสนองการใช้ไฟที่มันลดค่าใช้จ่ายลง ประหยัดการใช้โซลาร์เซลล์ไม่ใช่การประหยัดพลังงาน แต่เป็นการลดค่าใช้จ่าย จ้า
ขอบคุณขอบคุณพี่ไก่มากค่ะ ถ้าใครสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะคะ มาที่ซุ้มโซล่าเดอ โซล่าเดอได้นะคะ คือ พี่ไก่บอกว่าไม่ได้ไม่ประหยัดพลังงาน ประหยัดมันก็ถือว่าประหยัดทั้งพลังงานแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋า เพราะว่ามันใช้
อ่า มันคนละประเด็น อืมการใช้โซลาร์เซลล์ไม่ใช่การประหยัดพลังงาน แต่เป็นการประหยัดรายจ่าย ค่าพลังงานที่เราต้องใช้ เข้าใจไหมเออ
โอเคค่ะ ประหยัดรายจ่ายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราไปซุ้ม
พลังงานมีใช้เหลือเฟือ
ค่ะ เราไปเราไปซุ้มต่อไปเลยนะคะ ซุ้มนี้ ค่ะ ซุ้มนี้เป็นซุ้ม เราไปซุ้มอันนี้เดี๋ยวเรามาซุ้มอาม่าเข้าครัวนะคะ อันนี้เราอยู่กับพี่กานะคะแล้วก็อยู่กับอาม่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ อาม่ามัวแต่ขายของจะไม่ค่อยมีเวลา
วัน วันนี้พี่กาเอาอะไรมาขายบ้างคะ
อ่าเริ่มแรกนะคะขอแนะนำก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋า ที่ทำจากผ้าถุงนะคะ ร้านคุณตาคุณยายหรือว่า for oldie ชมรม ผู้สูงอายุเนี่ยฝากมานะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่หน้าตาน่ารักมากถือแล้วจะแบบว่าสวย fashionable สุดๆนะคะ แล้วก็เวลาพับเนี่ยจะเหลือแค่นี้เองเห็นไหมน่ารักไหมนะคะไอ้แบบนี้เหมาะกับการช้อปปิ้งมากเลยนะคะ
กระเป๋าได้ค่ะร้อยยี่สิบ
เพียงใบละหนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้น
สี่ร้อยสี่สิบ
แล้วก็แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งประเภทว่าเราอยู่ในออฟฟิศแล้วเดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ไปช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆไปแบงก์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนี้ยังไปแบงก์กันอยู่ไหมหรือก็ใช้เอ่อ e-banking กันหมดแล้ว
ไปแบงค์ค่ะ ไปแบงค์ยังไปอยู่อ่ะ
อ่าโอเค ยังไปแบงก์กันอยู่นะคะ ก็จะแค่ใส่เอ่อกระเป๋าสตางค์นะคะ ใส่เอ่อโทรศัพท์มือถือแค่นี้ก็พอ แบบนี้ช้อปปิ้งได้ไม่มากนะคะ แต่ยังไงซื้อไปสองใบเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอ่าทีนี้ถัดมาเนี่ย อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ มาถึงเนี่ยพี่การเนี่ยปีนี้อายุ สี่สิบหก แล้วนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าหน้าตาโดดเด้งมาก ที่หน้าตาโดดเด้งมากเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าบุญทำกรรมแต่งหรือว่าไปร้อยไหมมานะคะ อันนี้คือเรื่องจริงก็คือว่าพยายามที่จะ เอ่อตัดทิ้งไปเหรอ <laughs> ให้พยายามที่จะ ดูแลรักษาสภาพร่างกายตัวเองเช่นออกกำลังกายกินอาหารดีๆนะคะถ้ากินตามคอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยก็คือกินเปลี่ยนวัยกินอย่างมั่นใจด้วยเกษตรยั่งยืนถูกไหมใช่ไหมแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบเป็นผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวยก็ให้ดูแลสุขภาพร่างกายเวลาตอนก่อนนอนเนี่ยใช่ไหมเราก็ทาครีมหรือว่าน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันอะไรที่เราทาอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็โคซาหน้าก็คือก็คือทำให้หน้าเนี่ยมันเลือดลมเดินดีนะคะก็เริ่มจากซ้ายก่อนแล้วก็ขูดไปขูดไปขูดไปยาวๆข้างๆแล้วก็พอใต้ตาก็ยกกระชับขึ้นนะคะแล้วก็คอนี่ยกหน่อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาขวา ทำแบบเดียวกัน
ซ้ายก่อนแล้วก็ขวานะคะ
ใช่แต่ว่าเวลาถูเนี่ยไม่ใช่ถูขูดไปขูดมาขูดไปขูดมาอันนั้นหน้าพังแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือว่าต้องยกช้าๆช้าๆไม่ต้องขูดรุนแรงไม่ต้องขูดรุนแรงอ่ะถ้ากินแค่นี้ประมาณแค่นี้เองนั่นแหละทำแค่นี้ไม่ต้องไปศัลยกรรมไม่ต้องร้อยไหมแค่ออกกำลังกายและกินอาหารดีๆกินอย่างมั่นใจด้วยเกษตรกรรมยั่งยืนโอเคแล้วก็กัวซาบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ถ้ายังรู้สึกว่าอยากจะกินนู่นกินนี่ก็ต้องมาปรึกษาอาม่านะคะอ่ะอาม่าโปรโมทหน่อย
โปรโมทเลยค่ะวันนี้อาม่า
วันนี้วันนี้ทำแต่อาหารเจมานะคะ เพราะว่าเมื่อวานทำเยอะไปวันนี้เลยเหนื่อย อ่าพรุ่งนี้จะทำข้าวข้าวอบให้กินนะคะ แต่วันนี้กินของเจไปก่อน อันนี้คือคือเห็ดนะคะ เห็ดอบอร่อยมากค่ะ แล้วเราไม่ใส่สารนะคะ อันนี้เออเห็ดเห็ดอันนี้ก็ทำง่ายนะคะมาจะสอนเอาไปนึ่งอย่างเดียวพอนึ่งเสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้าเครื่องหมักเครื่อง แล้วก็เอาไปคั่วแค่นี้เองก็ได้กินแล้ว เห็นไหมมันถูกแสนถูกอร่อยด้วย ส่วนอันนี้ทำยากหน่อยนะคะฉะนั้นจะต้องมาเสื้อมากค่ะ เพราะกว่าจะได้กินต้องแปดชั่วโมง นะคะ ต้องเคี่ยวแปดชั่วโมงถึงจะได้กินนะคะ
โอ้แปดชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ต้องแปดชั่วโมงได้กิน แล้วก็เป็น น้ำมันที่ต้องทอดถั่ว ถึงจะมาทำอันนี้ได้ ฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าน้ำมันทอดซ้ำอย่าทานเยอะนะคะก็ต้องทอดถั่วแล้วถึงมาทำนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณเรามากมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูมาดูตรงนี้เป็นอะไรคะส้มโอขาวใหญ่แม่กลองนะคะ ส้มโอมาจากแม่กลองเหรอคะ
มาจากแม่กลองค่ะ ก็เป็นเครือข่ายของพี่บุญยืนนะคะสิริธรรม
เป็นไงบ้างคะวันนี้ขายดีหรือเปล่าคะ
เรื่อยๆค่ะ ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักส้มโอค่ะ ว่าส้มโอแม่กลองเป็นยังไงนะคะ ก็ถ้าตระกูลของส้มโอแล้วต้องส้มโอแม่กลองต้องเป็นอันดับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะอร่อยจริงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
อร่อยจริงชิมได้เลยค่ะชิมได้เลยค่ะ
กินมาแล้ว ชิมมาแล้ว
ชิมเลยค่ะ
อ๋อชิมชิมค่ะชิมค่ะนี่ส้มโอแม่กลองขาวจริงๆนะคะอร่อยจริงๆค่ะ จะจะบอกหลังไมค์ว่ากินมาแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีช่วงต่อไปอีกช่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพามาดูต่อซุ้มต่อไปในบูธมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวงานที่มหกรรมสมุนไพรและอาหารครั้งที่สามที่ อิมแพคเมืองทองธานีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีช่วงต่อไปอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ลำโพงมันหมด